สวัสดีเพื่อนๆนักลงทุนทองคำทุกท่านครับกลับมาพบกันทางช่อง YouTube GoldAround แล้วก็ช่องทางต่างๆของ GoldAround นะครับซึ่งเราก็พยายามนำเสนอเรื่องราวเกี่ยวกับการลงทุนทองคำในแง่มุมต่างๆมาฝากกันนะครับวันนี้พฤหัสที่ 21 มีนาคมทองคำหลังจากที่ขึ้นไปทำสถิติสูงสุดใหม่แถวแถว 2,222 ดอลลาร์เช้านี้ก็พักตัวแถว 2,200 ดอลลาร์นะครับทิศทางหลังจากนี้ถือว่าน่าสนใจทีเดียวว่าจะลงพักตัวลึกหรือเปล่าหรือว่าอาจจะพักตัวเพื่อจะไปต่อนะครับเพราะว่าวันนี้ก็ยังมีข่าวสำคัญให้ได้ติดตามมากมายเดี๋ยวผมพูดคุยกับทางคุณพีระพงศ์วิริยะนุเคราะห์นักวิเคราะห์การลงทุนของทางบริษัทออสสิริสจำกัดนะครับมาดูมุมมองของทางออสสิริสกันว่าทิศทางหลังจากนี้ทองคำมีโอกาสไปได้มากแค่ไหนนะครับทั้งทองไทยแล้วก็ตัว gold spot เองแล้วก็มีปัจจัยอะไรที่ต้องให้เกาะติดกันบ้างนะครับสวัสดีคุณพีระพงศ์ครับ
ครับ สวัสดีครับ
เมื่อคืนเกิดอะไรขึ้นครับวิเคราะห์กันหน่อยทำไม gold spot ไป 2,222 ดอลลาร์ได้
ท่านครับในส่วนของ ปัจจัยที่หนุนให้ราคาทองปรับตัวขึ้นนะครับเมื่อคืนนะครับเนื่องจากว่าในการประชุมเฟดครับในส่วนของตัวคุณเจอโรม
อืม
พาวเวลนะครับแล้วก็ dot plot นะครับก็ยังคงมีแนวโน้มว่าเฟดนะครับน่าจะยังคงลดอัตราดอกเบี้ยอย่างน้อยอีก3ครั้งนะครับตามที่เขานะครับก็คือ
อืม
dot plot ไว้ตั้งแต่ปลายปีที่แล้วแล้วล่ะธันวาคมปีที่แล้วล่ะก็คือแบบลดแน่ช่วงปลายปีนะครับในส่วนของภาพรวมตรงนี้ก็ทำให้ในส่วนของตัวสกุลเงินดอลลาร์นะครับก็ปรับตัวอ่อนค่าทันทีแล้วก็ทำให้ภาพรวมนะครับของทองเนี่ยก็ดีดขึ้นนะครับแล้วก็ทำ
อืม อืม อืม
all time high อีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับ 2,222 เหรียญนะครับผมเป็นจุด
อืม
high สุดของเมื่อคืนนะครับสำหรับวันนี้นะครับก็กลับมาเคลื่อนไหวอยู่ที่ประมาณ 2,200 นิดๆนะครับผมประมาณต้นๆนะครับปัจจัยดังกล่าวยังคงเป็นทิศทางของดอกเบี้ยของเฟดอยู่ครับผม
อือฮึ อือฮึ มีคนถามว่า 2,222 จะเป็นจุดสูงสุดหรือยังครับ
ผมมองว่าในส่วนของ 2222 ครับยังไม่น่าจะใช่จุดที่สูง
<chuckles> ครับอืม
นะครับผม ยังถ้าดูในส่วนของภาพรวมในระยะกลางระยะยาวนะครับผมมองว่า
อืม
อาจจะจริงๆน่าจะไปถึง 2,300 ด้วยซ้ำไปนะครับผม 2,300 2,400 นะครับผม
อืม อือฮึ
ในปีนี้
อือฮึ
นะครับ ถ้าอยากจะเห็นในส่วนของความชัดเจนน่าจะเข้าสู่ไตรมาสที่3นะครับผมอย่างที่บอกครับเฟดครับนอกจากที่จะลดดอกเบี้ยนะครับในช่วง
อืม
ไตรมาสที่3ไตรมาสที่4เนี่ยเขายังคงมองว่าน่าจะลดอีก3ครั้งต่ออีกปีหน้าด้วย
อืมอือฮึ
ฉะนั้นนะครับภาพรวมแล้วยังคงหนุนให้ราคาทองเนี่ยปรับตัวขึ้นได้เรื่อยๆครับจนถึงปีหน้าเลยนะครับบนสมมติฐานว่าเฟดจะลดดอกเบี้ยครับผม
คือถ้าเกิดว่าเรามาดูกันทางเทคนิคนะคุณวีรพงศ์ก่อนที่จะดีดตัวก่อนจะประชุมเฟดอะเนาะตอนนั้นทองคำมันก็
ครับ
เลี้ยงตัวขึ้นมาเรื่อยๆนะพอแล้วพอเฟดประกาศผลมาถึงจะดีดแต่ว่าจริงๆเอาเข้าจริงๆเนื้อหาไม่ได้เปลี่ยนแปลงมากมายนะถูกไหมคุณพีระพงศ์
ใช่ครับเหมือนพูดเรื่องเดิมอะครับแต่ว่า
เออพูดผมว่าเป็นคำพูดเดิมมากเลยแต่ว่าราคาสามารถเมื่อวานตอนกลางวันยังเลี้ยงตัวกันแถว215 2160อ่ะเต็มที่ ถูกไหมครับแล้วก็ขยับขึ้นมาช่วงค่ำๆประมาณสัก2170
ใช่
2180แล้วก็อยู่ดีๆพอประกาศซึ่งก็ดีดขึ้นมาแรงเลยตรงนี้เองนัยยะเองมันมีอะไรแฝงอยู่ตรงนั้นแบบมากมากมากกว่าที่มันมีผลแถลงออกมาเปล่าครับ
นัยยะที่แฝงนั่นก็คือว่าหนึ่งเลยครับผมที่ผ่านมานะครับความเคลื่อนไหวของทองเนี่ยมันจะโดนกดดันในส่วนของการที่นักลงทุนนะครับไปคาดการณ์เอาเอง
อืม
นะครับว่าจะลดกี่ครั้งลด6ครั้งอะไรอย่างเงี้ยครับผมมันก็ทำให้ภาพรวมตลาดทองมันก็ขึ้นกับปัจจัยกับนักลงทุนส่วนนี้ด้วยแต่
อืม อือๆๆๆๆ อืมอือฮึ
ณวันเมื่อคืนนะครับในส่วนของคุณเจอโรมเหมือนจะพูดออกมาชัดเลยว่านะครับ3ครั้งนะครับผมเหมือนย้ำอะครับว่ายังไงก็จำเป็นต้องลดอยู่อะไรอย่างเงี้ยครับผม
อืม อืมอืม
อาจจะเป็นตอกย้ำนะครับว่าให้นักลงทุนเนี่ยกลับมาเข้ากรอบแล้วก็ ไปโฟกัสในไตรมาสที่3ไตรมาสที่4เสียอะไรอย่างเงี้ยครับผม
อืมอือฮึๆ
แต่และอีกนัยยะสำคัญหนึ่งก็ยังคงเป็นในเรื่องของทองคำนะครับยังคงเป็นสินทรัพย์ที่ยังมีความต้องการในช่วงขณะนี้อยู่นะครับจะสังเกตได้ส่วนของตัวสงครามทางภูมิรัฐศาสตร์นะครับไม่ว่ารัสเซีย
อืม อืมๆ
ยูเครนนะครับแล้วก็ในส่วนของทะเลแดงตอนนี้ครับ
อืม
สงครามมันยังไม่จบนะครับผมแล้วก็ยังคงส่อเค้ารุนแรงขึ้นตรงนี้เองครับยังเป็นจุดที่ทำให้นักลงทุนเนี่ยนะครับยังคงต้องโกยทองเข้าไปในพอร์ตนะครับผมเพื่อรองรับความเสี่ยงในเรื่องของสงครามทางภูมิรัฐศาสตร์ด้วยนะครับผมฉะนั้น
อืม อืม อือฮึ
double เลยครับทั้งสงครามทางภูมิรัฐศาสตร์แล้วก็ในส่วนของภาพรวมนะครับของทิศทาง
อืม
direction ของเฟดนะครับผม
อือฮึ
ครับ
โอเควันนี้เมื่อคืน test ไป222วันนี้ย่อตัวเล็กน้อย
ครับ
กลยุทธ์การลงทุน ในช่วงวันนี้พรุ่งนี้จะเอายังไงกันดีครับ
กลยุทธ์การลงทุนนะมองว่าตอนนี้นะครับแนวต้านนะครับมันก็ <laughs> ขึ้นมาทำ all time high ฉะนั้นเนี่ยตอนนี้นะครับแนวต้านที่โฟกัสก็ยังคงเป็น
อืม
2012 กับ 2,222 นะครับผมเอาตรงนี้ไปก่อน
อืม
<laughs> นะครับผมถ้าตรงนี้ไปเราก็น่าจะ
อืมๆ
คิดว่าถ้าทะลุ 222 ไปได้นะครับก็น่าจะบวกอีกสักประมาณ 30 เหรียญอาจจะเป็น 22250 เพราะทุกครั้งที่มันทะลุมันก็น่าจะทะลุประมาณเนี่ยประมาณ30-50
อืม
เหรียญ
อืมอืม
นะครับผมถ้าทะลุได้นะครับผม
อือฮึ
แต่ว่าเนื่องด้วยในส่วนของทางเทคนิคแล้วการปรับตัวขึ้นแรงขนาดนี้นะครับก็อาจจะทำให้มีการขายทำกำไรออกมาก่อนนะครับจะสังเกตเห็นในส่วนของ
อืม ครับ
RSI เข้าเขต Overbought นะครับนิดนึงนะครับอาจจะให้มีแรงขายลงมา
อืม
drop นิดนึงแต่มองว่านะครับก็ ตราบใดที่ยังไม่หลุด base ตรงประมาณ2,180 เหรียญนะครับ 2,150 เหรียญเนี่ยทองก็ยังไม่เข้า
อืม
process ปรับฐาน
อือฮึอืม
นะครับอาจจะมา test บริเวณนั้นแล้วก็ไปต่อฉะนั้นนะมองจุดย่อซื้อนะครับยังคงเป็นแนวต้านเมื่อคืนนะครับที่เพิ่งเบรกขึ้นมาก็คือยังคงมองเป็นอยู่ที่ระดับประมาณ2,190
อืม
2,180 นะครับหมายแรกนะครับผมนะส่วนท่อนสุดท้ายเนี่ย2150นะครับผมตรงนี้ก็มองว่าน่าจะคัดไปถ้าเข้าสู่ตรง
อือฮึอือฮึ อือฮึ อืมอืม
หลุดมากกว่านี้น่าจะพักตัว
อือฮึ
นะครับผมนะฮะแต่ว่าอย่างที่บอกครับยังมองว่าในระยะกลางยาวเนี่ยยังขึ้นได้ต่อครับผม
โอเค
ครับ
ทองไทยบ้างล่ะครับ ไม่เคยเห็นนานมากนะครับบวกทีเดียว700 บาทเนี่ย <chuckles> ทองเหมือนมันเหมือนครั้งที่แล้วเลยนะคุณวีรง spot บวก
ใช่
บาทแข็ง
ครับ
ถูกไหมฮะ spot คือเมื่อคืนเขาก็มองกันว่าเมื่อคืนที่ทอง
ใช่
spot ขึ้นมาดอลลาร์กลับไม่อ่อนนะ
ใช่
เออตรงนี้น่าแปลกเหมือนกันบวกขึ้นมา700 บาทเลยคราวนี้ล่ะจะไปยังไงกันต่อครับ
ทองไทยผมยังมองว่ามันยังคงเคลื่อนไหวในรูปแบบ Sideway up อยู่นะครับณปัจจุบันถ้ามองทางเทคนิค
อืม
และในส่วนของเงินบาทนะครับผมมองแล้วนะครับผมได้รับ ปัจจัยแข็งค่าลงมาเล็กน้อยนะครับยังคงเคลื่อนไหวอยู่ที่ระดับประมาณ36บาทนะครับมองว่าทองไทยยังคงได้แรงหนุนขึ้นต่อนะครับ
อืม อืมอืมอืม
เงินบาทจะไม่แข็งค่าชัดเจนเมื่อยังตราบใดที่เฟดยังไม่เข้าสู่ไซเคิลลดดอกเบี้ยที่ชัดเจนนะครับผมยังคงเป็นปัจจัยตรงนี้ยังหนุนทำให้
ครับ อืม
ครึ่งปีแรกนะครับยังคงได้ปัจจัยเงินบาทหนุนอยู่
อืม
นะครับฉะนั้นเนี่ยมองทองไทยว่ายังขึ้นได้เรื่อยๆนะครับผมยังคงเชียร์เป็นฝั่งซื้ออยู่
<chuckles> อืมอืม
นะครับผม เดือนนี้นะครับก็น่าจะบวกมาเกือบ
อือฮึ
3,000 แล้วนะครับผมนะฮะเกือบ 3,000
อืม อือฮึใช่ๆ3,000แล้วอือฮึ
นะใช่แล้วก็ถ้านับตั้งแต่ต้นปีเนี่ยก็เกือบ 4,000 แล้วนะครับ
อืมอือฮึ
และตอนนี้จนถึงปัจจุบันเนี่ยบวกประมาณ 10% กว่าแล้วในส่วน
<chuckles>
<chuckles>
แรงมากเลยนะครับแรงมากเลยทองไทย
ผมว่า ใช่ครับผมมองว่าใช่ผมมองว่าทองไทยยังมองว่านะครับ ระยะยาวยังมองว่ายังมีสิทธิ์ขึ้นต่อได้เรื่อยๆเลย
อืมอืม
นะครับเพราะว่าอย่างที่บอกครับมันก็ยังได้แรงหนุนจากราคาทองคำตลาดโลกที่
อืม อืม
ยังมี direction ที่จะปรับขึ้นได้อยู่นะครับจากทิศทางที่เฟดยังคงต้องลดดอกเบี้ย
อืม อืม
ฉะนั้นเฟดจะลดดอกเบี้ยปลายปีนี้แล้วก็ค่อมปีหน้านะครับผมมองว่าทองไทยยังไปได้มากกว่านี้นะครับผมนะฮะ
อืม อือฮึ
ตอนนี้นะครับอยู่ที่ 37,500
อืม
ฉะนั้นผมมองว่า 40,000 เนี่ยน่าจะมีโอกาสนะครับผมนะฮะลุ้นๆเลยนะครับผมไม่ปีนี้ก็ปีหน้านะครับผมเผลอๆอาจจะมาก่อนก็ได้
โอ้ อืมอืม
<chuckles>
ผม
นะครับ
กำลังจะแค่ถามเลยว่าเอ๊ะจะเห็น38,000ในเดือนนี้ไหมคุณวีรพงศ์บอก40,000เนี่ยลุ้นเลยเหรอครับปีนี้
ครับ ใช่ๆยังมองว่าปัจจัยบวกหลายๆจุดอยู่ยังคงยังเป็น
อือฮึ อือฮึ
drive ทองไทยอยู่นะครับผมนะครับ
อือฮึ
ฉะนั้น
38,000เห็นไหมครับปีนี้38,000เห็นไหมครับ
38,000ผมว่าไม่ยากเลยนะครับผม
เดือนนี้นะเดือนนี้นะอีกประมาณ
เดือน
อาทิตย์เศษๆเนี่ยจะเห็นไหม
อาทิตย์เศษๆมองว่าจะต้องดูในส่วนของตัวเลขประกอบนะครับผมนะฮะ
อืม มันมี PCE อีกเนาะสัปดาห์หน้าเนาะ
ใช่ๆตอนนี้อยู่ที่37,400
อืม
อย่างเก่งน่าจะไปเทสประ
ก็น่าลุ้นนะ
น่าอย่างเก่งน่าจะไป700 800ก่อนอะไรอย่างเงี้ยครับ
โอเคโอเคได้ครับ
ก็เฉียดๆนะแต่ว่ายังไงก็ถือว่ายังมาน่าจะมาแน่
<laughs> ครับ อ่ะ
นะครับ <chuckles>
งั้นถามเป็นนี่ดีกว่ารับแถวไหน
ครับ รับแถวไหนทองไทยตอนนี้อย่างที่ผมบอกครับมีแต่ต้องกัดฟันซื้อเพราะว่ามันขึ้นเรื่อยๆนะครับผม
เท่าไหร่ครับ37
ฉะนั้น37ผมว่า ก็ยังถ้าเป็นผมผมก็จะไปพักอยู่ตรงนั้น <chuckles> นะครับแต่ต้องถามกับทางบ้านว่าจะกล้าซื้อไหมนะครับผมถ้าเป็นระยะสั้น
อ่าอ่าอ่า อ่าอ่าอ่า
ก็ซื้อไป เพราะว่าอย่างที่บอกครับทองไทย
อืมฮึ
ไม่ย่อให้ซื้อเลยนะครับผม
ผมว่ามันเหนือความคาดหมายมากๆในทองไทยปีเนี้ย
ใช่ ใช่ครับแล้วคือใครที่จะย่อเนี่ยยากเลยบอกเลยว่าจะรอ
อืม อืม
600 500ไม่ได้ครับตกรถหมดตั้งแต่ต้นปีเลย
อืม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  อ่าโอเค
<chuckles> ยัง นะครับผมนะฮะจุด
ยังรอดูรอดู
ใช่ครับระยะสั้นยังมองว่าแค่ประมาณ37,000ต้นๆนะครับผม
<laughs> ครับผม
นะฮะแล้วก็ดูในส่วนของ Gold Spot ประกอบเนาะไม่หลุดประมาณ2150ก็เก็บนิดหน่อยนะครับ
อืม อืม มาซื้อได้โอเค ได้ครับ
ครับขอบคุณครับผม
ขอบพระคุณครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ต้องขอบคุณคุณพีระพงศ์ วิริยะนุเคราะห์นักวิเคราะห์การลงทุนของทางออสสิริสด้วยนะครับที่มาร่วมพูดคุยกันในวันนี้อย่างที่คุณพีระพงศ์บอกครับแม้ว่าราคาจะขึ้นไปแตะแถว 2,222 ดอลลาร์ได้แต่แนวโน้มยังมีโอกาสไปได้ต่อนะครับถ้าขยับทะลุ 2,250 ไปได้ 2,300 มีโอกาสได้เห็นกันเลยทีเดียวส่วนทองไทยเดือนนี้มีนาคมบวกมาแล้ว 3,000 บาทนะครับถ้านับรวมมาต้นปีบวกมาแล้วถึง 4,000 บาทหรือว่า 10 กว่าเปอร์เซ็นต์ถือว่าสูงมากๆเลยนะครับอนาคตก็ยังมีแนวโน้มว่ายังจะไปได้ต่อด้วยซ้ำไปนะครับหากว่า Gold Spot บวกขึ้นนะครับก็ยังสามารถย่อซื้อสะสมได้แต่จะลงไปย่อแถวไหนเนี่ยต้องดูอีกทีหนึ่งแล้วครับอันนี้ก็คือข้อมูลที่ GoAround หยิบยกมาฝากกันในช่วงนี้นะครับถ้าชื่นชอบรบกวนฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องทางต่างๆเลยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจกับทีมงานนะครับขอบคุณที่ติดตามสวัสดีครับ